ว่าหน้าเราฝรั่งมาก <laughs> คนอาจจะ
อือหือ
คิดว่าเราเป็นฝรั่งสองคน
หนูก็ออกแนวแบบหวานหน่อยลิซซี่ก็ออกแนวแบบ
ฮาวฮาวคนชอบพูดแบบนี้
ฮาวฮาว
ฮาวฮาวแบบ
ฮาวฮาว
จริงเอมิลี่เริ่มร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบ คลอดออกมา <laughs>
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ตั้งแต่เกิดแต่หนูเพิ่งสนใจกีตาร์ตอนอายุ15ค่ะ
เราชอบ ดนตรีด้วยกันเราชอบ
อือฮึ
music แบบเหมือนกันเลย
อือฮึ ชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลง ชอบทำเพลง ร้องเพลง สวัสดีค่ะ เอมิลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะลิซซี่ค่ะ
อยากให้เล่าวัยเด็กให้ฟังหน่อย เราเกิดและโตที่ไหนคะ
อืม โอเค เราเกิดที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ไปkindergarten ที่กรุงเทพด้วย แล้วก็ไปที่อังกฤษตอน มัธยมค่ะ
2 ปีสุดท้ายเราจบที่อังกฤษค่ะแต่เรา
ใช่
เกิดที่เมืองไทยแหละค่ะ
ก็คือเป็นลูกครึ่งอังกฤษกับไทย
ใช่ค่ะ
คุณแม่เป็นคนไทย คนจันทบุรีค่ะ
ความเป็นฝาแฝดอะค่ะ
อืม
แยกกันยังไงแบบจะมี
โหชัดมากเลย
ก็
<laughs> แค่ดู
ตั้งแต่เด็กก็รู้สึกเหมือนแบบไม่แบบ character
แบบ ต่างกันมากเลยค่ะแบบบุคลิกไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช่
แบบ
หนูก็ออกแนวแบบหวานหน่อยลิซซี่ก็ออกแนวแบบ
ฮาวฮาวคนชอบพูดแบบนี้
<laughs> ฮาวฮาว
ฮาวฮาวแบบ
ฮาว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 
ค่ะ ก็เลยหนูคิดว่าตอนเด็กมันดูออกแบบว่าเออคนนี้คือเอมิลี่แล้วก็คนนี้คือลิซซี่
ใช่ อืม
ค่ะ
แล้วก็หนูชอบร้องเพลงลิซซี่ชอบเล่นกีตาร์ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ค่ะ
เราชอบ ดนตรีด้วยกันเราชอบ
อือฮึ
music แบบเหมือนกันเลย
อือฮึ ชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลง ชอบทำเพลง ร้องเพลง
อือฮึแต่ลิซซี่จะชอบฟังเพลงร็อกมากกว่าเอมิลี่
หนูชอบฟังเพลงพ็อป แล้วก็ร้องเพลงดีว่า
อือฮึ
R&B อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สนิทกันมากแค่ไหนคะทั้งคู่อะ
สนิทจนทะเลาะกันเยอะมาก
อืม อืม
<laughs> แบบ เราจะไม่มีอะไรที่เรา เก็บใช่ไหม
ใช่
secret ภาษาไทยคืออะไร
ก็คือแบบว่าไม่มีความลับต่อกัน
ใช่ไม่มีความลับเลย
ใช่ใช่
เราจะพูดถ้ามีอะไรเราก็จะคุยกัน
อืม
แล้วก็ค่ะหนูคิดว่าเอมิลี่คือคนที่รู้เยอะที่สุดในโลกใบนี้เกี่ยวกับลิซซี่อะ
อือฮึ อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วของเอมิลี่อะ
ใช่เราก็สนิทกันมากเลยเราก็เพิ่งสนิทอีกเพราะว่าเราทำดนตรีด้วยกัน
อือฮึ
ปีนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
บางทีก็ทะเลาะ แต่ว่า ในที่สุดก็รัก รักมากเลยค่ะ คุณพ่อชอบฟังเพลงตลอดแล้วก็ตามคุณพ่อไปเลยคุณแม่ด้วยชอบฟังเพลง
อือหือ
แล้วก็ในครอบครัวเพลงเป็นสิ่งที่แบบ ดึงทุกคนข้างในแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ
<laughs>
happy
ค่ะค่ะค่ะ
มีความสุข
ค่ะแต่จริงๆไม่ในครอบครัวไม่มีใครเป็นนักดนตรีเลยค่ะแต่ทุกคนก็ชอบฟังเพลงจริงๆเอมิลี่เริ่มร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบ
ใช่ อืม อืม
คลอดออกมา
ตั้งแต่
<laughs>
เกิดเลยค่ะ
ตั้งแต่เกิดใช่ตั้งแต่เกิดเออ
<laughs> แบบคลอดออกมาก็ร้องเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่
แต่
ใช่
แต่หนูเพิ่งสนใจกีตาร์ตอนอายุแบบสนใจจริงๆตอนอายุ15ค่ะแต่เริ่มแบบครั้งแรกที่จับกีตาร์ก็อายุ10ปีเวลาหนูฟังเพลงร็อกตอนที่หนูฟังเพลงร็อกหนูชอบหนูอยากจะเริ่มเล่นกีตาร์ไฟฟ้าค่ะอยากจะเริ่ม
อืม
เหมือนอยากจะเป็นไอดอลที่หนูชอบ
อื ม
Eddie Van Halen แล้วก็ John Frusciante อะไรอย่างนี้หนูก็แบบ
อืม
อินเลยค่ะ
แล้วหนูก็อินกับ Whitney Houston Mariah Carey <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> จริงๆหนู take gap year ค่ะก็ แล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำ <laughs> ก็เลยทำช่องแล้วก็เวลาหนูเริ่มโพสต์หนูไม่ได้คิดว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นจากนั้นเลยหนูแค่ทำเพราะว่าแบบ
อืม
หนูชอบ หนูชอบเล่นกีตาร์แล้วก็อยากจะหาสังคมที่ชอบด้วย
อืม
แต่เวลาหนูเริ่มเห็นว่าโอ้มีคนดูแล้วหนูก็เริ่มมีแบบแรงบันดาลใจที่จะทำต่อไปอะค่ะ
อืม
เวลาคนมาดูคลิปเขาแบบมี reaction ยังไงอะคะ
เขาก็
อืม
หนูชอบมากเลยเวลาคนเขาแบบชมว่าโอ้สองคนเขาเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะแบบ harmony ประสานดีมากหนูอันนี้คือแบบ
อืม
feedback ที่หนูชอบมากเลย
ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
คนจริงๆมีคนต่างชาติเยอะมากเลยแบบ
อืม
คนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อาจจะมากกว่าไทยเพราะว่าหน้าเราฝรั่งมาก <laughs> ก็เลยคนอาจจะ
<laughs> ใช่ อือหือ
คิดว่าเราเป็นฝรั่งสองคน
ใช่ แต่เราก็พยายามทำเพลงไทยด้วยเพราะว่าอยากได้
อืม yeah
แบบคนไทยดูด้วยค่ะ
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
ตอนนี้ก็ยังทำ demo อยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยปีหน้าอือหือแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่คอนเสิร์ตที่เราทำอยู่ที่ Live House แล้วก็จะร้องเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อย
ค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่ได้ทำเนื้อไทย
แล้ว ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายค่ะแล้วก็
ใช่
ทำไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ค่ะ <laughs> แล้วก็ ตอนนี้เราทำงานกับพี่ซูกี้ค่ะ
ค่ะ
พี่ซูกี้วงพลูแล้วก็
อืม
เจ้าของเบเกอรี่แล้วก็
ใช่
เราดีใจมากเลยเพราะว่าเขาแบบทุ่มเทมากแล้วก็
อืม
ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะที่ได้โอกาส
ใช่ อืม
มาทำงานกับพี่ซูกี้
เราเพิ่ง
Impact
ไป เปิดให้คอนเสิร์ตบอยบอสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึก
ที่ Impact Arena แล้วก็
อืม
ก่อนหน้านั้นเราตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า เราทำ Live House อย่างเดียวค่ะก็
อืม
Blueprint แล้วก็Decommune
ใช่
ค่ะแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันทำให้เราเตรียมตัว
แต่ อืม อืม
แต่มัน
แล้วก็ Impact ก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากเลยแล้วก็อยู่กับศิลปินที่เก่งมากเลยแล้วก็
ใช่ โอ้เก่งมากทุกคนแล้วก็แต่ทุกคนแบบ
ใช่
ให้กำลังใจแล้วก็มันเหมือน
อืมทุกคนใจดีมากเลย
ใช่ทุกคนใจดีแล้วก็
อืม แล้วก็อยากจะขอบ
เหมือนความเป็นความฝันมากเลย <laughs> ที่จะขึ้นได้
ใช่ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเราร้องเพลงอะไรกัน
ตอนนั้นเราร้องประมาณ4เพลงค่ะ
เดี๋ยว
มีเพลงของพี่บอยพยาน แล้วก็เป็นมีเพลง
อือฮึ
original ของเราด้วยชื่อ Undone ค่ะ
อือฮึ
แต่ยังไม่ได้ทำเนื้อไทยเดี๋ยวต้องติดตามดูนะคะ แล้วก็เพื่อนรักของ
<laughs>
The Parkinson
อือฮึ
แล้วก็มี
Yellow ของ
Yellow ของ Coldplay เวลาหนูร้องเพลงหนูรู้สึกแบบหนูอยู่ในโลกที่อื่น
Coldplay
แล้วก็
อือฮึ
รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่
โอเค
ที่นี่เลย เพราะว่าได้แบบปล่อยความรู้สึกในเพลง
อือฮึ
แล้วก็ อืมใช่
ของหนูก็เหมือนกันเลยค่ะเวลาเล่นกีตาร์หนูก็รู้สึกว่าคนละโลก <laughs> เหมือนกันค่ะ
<coughs> อือฮึใช่อืม
จริงๆเวลาหนูรู้สึกแบบเศร้านิดนึงหนูจะเล่น <laughs> เพราะว่ามันจะทำให้ความรู้สึกปล่อยในเพลงค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะชอบเล่นบัลลาดอะค่ะแบบ lick ที่มีความรู้สึกเยอะๆ
อืม
หนูก็จะชอบเล่น แนวแบบนั้นค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่เธอไว้ใจ หรือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ